สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะมุกจะมาทำคลิปเกี่ยวกับต้นซานาดูค่ะ ที่บ้านมุกนะคะ ปลูกไว้ทั้งหมดด้วยกัน2ต้นค่ะ ก็รู้สึกว่าแปลกใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปลูกมาประมาณ 4-5 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าน้องเพิ่งออกดอกไปค่ะ เป็นครั้งแรกของทั้ง2ต้นเลยนะคะ ก็รู้สึกแปลกใจมากเลยค่ะ แต่ละต้นเขาก็ออกดอกไม่พร้อมกันนะคะ มุกก็ทำคลิปสะสมไว้มาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ จับน้องเนี่ยตั้งต้นขึ้นมา ไว้นะคะ แต่ว่าช่วงที่น้องเนี่ยเขาออกดอกเนี่ยต้นเขายังไม่ได้ตั้งแบบนี้นะคะ ต้นซานาดูเนี่ยเขาเป็นอยู่ในตระกูล philodendron นะคะ ฉะนั้นดอกของเขาเนี่ยก็จะออกมาคล้ายๆกันกับ ต้นอื่นๆของตระกูลนี้นะคะ ก็หน้าตาจะคล้ายๆกันมีความใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะต่างกันที่สีนิดหน่อยนะคะ จากที่มุกเห็นมา ก็อันนี้คือจะเป็นตอนที่มุกยังไม่ได้จับต้นตั้งขึ้นมานะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะออกมาช่วงเดือน พฤศจิกาตอนปลายปลายเดือนนะคะ ตอนที่ ออกดอกมาเนี่ยมุกก็ได้ไปถ่ายเก็บไว้นะคะ ภาพ เขาออกมาทั้งหมด2ดอกค่ะ คือตอนแรกเนี่ย คือดอกด้านขวามือเนี่ยออกมาก่อนค่ะ แล้วด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นดอกเล็กๆออกมาค่ะ พอผ่านไปแบบ 3-4 วันนะคะ ก็ตอนแรกนึกว่าน้องเขาจะแบบเหี่ยวลงไปนะคะ ก็ปรากฏว่าน้องเขาก็ยังอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวเกสรเขาเนี่ยก็จะเริ่มแบบเป็นสีคล้ำๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยอีกต้นหนึ่งนะคะ คือเขาเคยแบบมีดอกออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าเขาอยู่ได้แค่ไม่กี่วันค่ะ เขาก็แบบเหี่ยวแบบ เหี่ยว ร่วงลงไปค่ะ ดอกร่วงลงไปเลยนะคะ มุกก็เลยคิดว่าอ๋อ ดอกซานาดูเนี่ยเขาอยู่ได้แค่3วันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ปรากฏว่าโอเคดอกของต้นเนี่ยคือเขาบานทนอยู่ได้หลายวันคืออยู่เป็นอาทิตย์เลยอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยพอมุกไปจับดูนะคะ คือดอกเขาแข็งมากเลยค่ะ แบบแข็งเป๊กเลยค่ะ แต่ว่า เขาจะไม่บานออกมานะคะ คือตอนแรกมุกคิดว่ามันจะบานออกมาได้เหมือน ดอกของฟิโลแบบต้นอื่นๆนะคะ เหมือนของตระกูลอื่น ดอกของต้นอื่นนะคะ คือมุกก็เลยแบบลองไปพยายามจะไปแบบแงะแงะแกะแกะดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบจะไปฝืนเขาอะไรเงี้ย เผื่อแบบเขาจะไปผสมเกสรกันได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือเราไม่มีความรู้อะค่ะ ก็ปรากฏลงไปจับจับแกะแกะดู ปรากฏว่าเขาแบบ ติดแน่นผนึกมากค่ะ แบบ ไม่ได้นิ่มแบบเหมือนกล้วย เหมือนเปลือกกล้วยอะไรแบบนี้ค่ะ คือแบบ แข็งเป๊กเลยค่ะ ก็เลย อ๋อโอเค คือเขาไม่สามารถที่จะแกะได้ หรือจริงๆเขาแกะได้ แต่ว่ามุกไม่มีความรู้ก็ไม่ทราบนะคะ คือ เราก็ไม่ทำไม่เป็นค่ะ ไม่อยากจะไปฝืนเขาก็เลยแบบปล่อยตามธรรมชาติเขาเลยค่ะ แล้วรากของต้นน้องทั้งสองต้นนะคะ ก็ ยาวมากๆเลยนะคะ คือปกติบางทีนะคะ มุกก็จะมีการเล็มบ้างนะคะ ตัดบ้างนะคะ เป็นบางทีเพราะว่าคือมันยาวแบบเป็นเมตรๆเลยนะคะ แบบเลื้อยอยู่ในโรงเรือนนะคะ มันค่อนข้างเกะกะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ด้านหนึ่ง คือตรงนี้ค่ะ คือเป็นบริเวณที่ น้องเขาเคยออกดอกมา แต่ว่า เขาออกมา1ดอกนะคะ คือเขาเคยมีดอกมาบานไป อันนี้คือเป็นที่มุกเคยเก็บภาพไว้ เขาออกมาตอนช่วงประมาณปลายเดือนสิงหานะคะ อันนี้คือเป็นวันแรกที่เขาเคยบานมานะคะ คือวันแรกๆเลย ที่เขา ออกดอกมาเนี่ย เขาจะ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรคะ ตัวสีแดงๆเนี่ยค่ะ เรียกว่ากลีบดอกหรือเปล่า เขาจะยังไม่ได้แบบ หุ้มเกสร ไม่ได้หุ้มเกสรแบบเกสรตัวผู้อะค่ะ สนิท คือมันจะมีความแบบ ค่อนข้างแบบ ยังไม่ได้หุ้มปิดมิดชิดอะค่ะ ยังไม่ได้แนบมาก มันจะยังมีความแบบไม่ได้อบอุ้ม มิด มันยังมีความแบบว่า บานๆ มันยังไม่อุ้ม มันยังไม่ได้แนบอะค่ะ ประมาณนั้นอยู่ วันแรกๆจะยังประมาณนั้นนะคะ แต่จะก็ถือว่าดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ คือใหญ่กว่าฝ่ามือมุก คือใหญ่เหมือนแบบ เกือบๆเท่ากล้วยหอมอะค่ะ ใหญ่มากๆ คือต้นแรกเนี่ย ต้นแรกที่เคยออกดอกค่ะ คือแบบใหญ่ที่สุดเลยดอก อันนี้คือพอมาประมาณแบบ วันที่3ที่ดอกออกนะคะ คือแบบ ถือว่าแบบ ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ไอตัวกลีบดอกค่ะ ก็คือ หุ้ม สีชมพูเนี่ยก็คือหุ้มสนิทเลย แล้วเขาก็จะเหลือไอเกสร สีขาวๆค่ะ เกสรตัวผู้อะ เหลือออกมานิดเดียว แล้วไอตัวละอองนั้นนะคะ น่าจะเป็นเกสรตัวผู้ใช่ไหมคะ คือก็จะแบบ เริ่มเป็นขุยๆชัดขึ้นค่ะ แล้วก็แนบสนิท แต่ผ่านไปไม่กี่วันก็คือเขาก็เหี่ยวเลยนะคะ แบบเหี่ยวเร็วมาก ก็พามาดูโรงเรือนนะคะ เป็นโรงเรือนที่ค่อนข้างทึบนะคะ แบบชื้นๆฉ่ำๆเลยค่ะ เป็นสแลน2ทบนะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านข้างเป็นสแลน50ค่ะ เอาไว้สำหรับอนุบาลต้นไม้ ปลูกไม้ใบ ปลูกเฟิร์นอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือพอเอาน้องมาไว้ในโรงนี้แล้ว น้องมักจะโตไวมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบต้นอะไรก็ตามที่แบบต้องการความรำไรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า ซื้อมาแบบอย่างละต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหมือนแบบชอบมานั่งชำนั่งขยายไปแบบว่าให้มันแบบทวีคูณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมต้นไม้เดิมๆซ้ำๆนี่แหละค่ะ แต่ว่า ชอบให้มันแบบว่า <laughs> ออกลูกออกหลานค่ะ ทุกคนที่บ้านก็จะชอบนั่งชำต้นไม้กันว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนชอบต้นไม้หมดเลยค่ะ ที่บ้านมุกก็จะชอบมา แอคทิวิตี้ก็จะเนี่ยค่ะ หน้าวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมากคือที่บ้านน้ามุกก็จะ ชอบสับปะรดสี ค่ะ หน้าวัวก็จะเนี่ยค่ะมีแต่สีชมพูอะไรเงี้ย แม่ก็จะชอบเฟิร์นค่ะ แล้วก็พวกพลูอะไรเงี้ยค่ะ พลูด่าง พวกพลูสนิม พลูบราซิลอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ตอนแรกก็จะซื้อมาต้นเดียว แต่สุดท้ายตอนนี้ก็จะแบบมีเป็นร้อยต้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ มอนสเตอร่าก็จะแบบตอนแรกก็มีต้นเดียวแล้วก็ชำตอนนี้ก็มีแบบเป็นสิบสิบต้น เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยก็คือข้างบ้าน ก็คือเป็นที่ที่เคยปลูก ซานาดูมาก่อน แต่เขาก็คือใบไหม้ สุดท้ายก็ ย้ายไปอยู่ในโรงเรือน แล้วก็ลงดินเลย สุดท้ายก็ต้นแบบเหมือนยักษ์ไปเลยค่ะ เพราะว่า น้องชอบอยู่ในโรงเรือนมาก โรงเรือนมุกก็คือจะเป็นเนี่ยค่ะ เหล็กกาวาไนท์นะคะ แล้วก็ โรยหิน แล้วก็มีอิฐด้วย แล้วก็ เฟิร์นนี่ก็คือน้องขึ้นเองนะคะ ตามธรรมชาติ เพราะว่ามันก็ชื้นค่ะ หินก็แบบโรยเองไปเรื่อยๆ ทำทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรงนี้น่าจะประมาณ 2 ปี 3 ปีได้แล้วค่ะ แล้วก็ตรงพื้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบเหมือนเป็นมอส เป็นตะไคร่ขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ รู้สึกว่า มันแบบชื้นดีนะคะ ในนี้นะคะ ในโรงเรือนก็ตอนแรกยังคิดเลยนะคะว่าเราต้องพ่นแบบพวกหมอกอะไรพวกนี้ช่วยหรือเปล่านะคะ แต่ก็ปรากฏว่า แบบ มันสภาพในนี้มันโฟลว์มันชื้นดีเลยนะคะ จะบอกว่าจริงๆเนี่ยข้างนอกเนี่ย อากาศแบบร้อนแล้วก็แดดแรงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าการที่เราใส่ซาแลน2โทบแล้วก็มีซาแลนแบบ1ชั้นที่เป็นด้านข้างเนี่ยค่ะ มันช่วยได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่า มันทำให้ แบบกรองแสงแล้วก็ทำให้อากาศแบบ มันแบบโฟลว์ดีนะคะ แบบมันไม่ได้แบบว่าทึบอะไรขนาดนั้นค่ะ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ยค่ะ มันมีต้นไม้มาพรางเนี่ยช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่ามุกจะมีปลูกเฮลิคอเนียนะคะ แล้วก็มีซุ้มเสาวรสอยู่ด้านข้างด้วยค่ะ แต่ว่าซุ้มเสาวรสเนี่ยค่ะ พอถึงเวลาแล้วเสาวรสเนี่ยเขาจะชอบเลื้อยขึ้นมาอยู่ตรงซาแลนด้วย เราก็จะต้องคอยตัดด้วยค่ะ ไม่ให้มันขึ้นมา พันทับอยู่บนซาแลนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทึบเกินไปหรือว่าหนัก นะคะ เป็นภาระให้ซาแลนเราเกินไปด้วยค่ะ จะบอกว่าอยู่ในนี้ทั้งวันก็ได้เลยนะคะ แบบเย็นๆสบายๆเลยค่ะ ก็เก็บมาฝากนะคะสำหรับต้นไม้แล้วก็โรงเรือนในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปของมุกด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย